สวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PokeSaga กับ ThipZester นะวันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมประจำวันแล้วก็สภาพอากาศกันเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หากน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะคะ แล้วอยากเล่นเนาะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้เนาะก็เกม PokeSaga นะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้จากใต้คลิปเลยนะ มาดูกิจกรรมประจำวันนี้กันเลยนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมการสุ่มไข่ได้ชิปเนี่ยมีตัวอะไรนะ มาดูกิจกรรมการเติมเงินลดราคาพิเศษกันก่อนเนาะกิจกรรมเติมเงินลดราคาพิเศษก็จะมีโคมไฟฟักทอง แล้วก็เครื่องเปลี่ยนนิสัยนะคะ เอาไว้รีเซ็ตนิสัยของโปเกมอนนั่นเองนะ แล้วก็ถุงเงินใหญ่ ด้านล่างมาก็จะมีชิปย่อยเพิ่มเข้ามาให้ด้วยเนาะ มาดูกิจกรรมการสุ่มไข่ได้ชิปกันนะคะ ก็จะเป็นชิป Landorus นะคะ เป็นยักษ์ส้มนั่นเองนะ ก็เป็นอ่ายักษ์ส้มเนาะ จริงๆยักษ์เนี่ยจะมีอยู่สามสีนะคะ มีสีส้ม สีเขียว สีฟ้านะ สีเขียวเนี่ยนิยมเล่นสุดแล้วนะคะ ก็ยักษ์ส้มเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะ ช่วงนี้เนาะไม่มีคนเล่นเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าช่วงนี้นะ ไม่มีคนเล่นเลยเพราะมันไม่ค่อยโหดหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ายักษ์เขียวเนี่ยถ้าใครอยากแบบอยากได้ตัวยักษ์แล้วอยากปั้นยาวๆเนี่ยเออแบบมีร่าง master จริงๆตัวอื่นก็มีร่าง master นะ แต่ยักษ์เขียวเนี่ยถือว่าโหดสุดแล้วนะคะ ในตระกูลยักษ์เนาะอ่ะก็จะต้องสะสมหนึ่งร้อยหกสิบชิปใช้เพชร สองหมื่น เพชรนั่นเองนะคะ แล้วมีผลไม้ถุงเงินใหญ่แล้วก็ชิป อี เอ พี สีส้ม อาวุธก็จะเป็นผ้าโพกหัวนะ เพิ่ม skill กายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาดูกิจกรรมการใช้เพชรกันนะคะ กิจกรรมการใช้เพชรก็จะมีหินเมก้านะคะ แล้วก็ชิป อี เอ พี สีส้ม ถุงเงินใหญ่ผลไม้นะ ด้านล่างมาก็จะมีโคมไฟฟักทองเพิ่มเข้ามา แล้วก็กล่องธาตุสูงนั่นเองนะ มาถึงกิจกรรมถุงรางวัลกันนะคะ กิจกรรมถุงรางวัลก็จะมีกระจกสะท้อนนะคะ จะได้แบบอ่าไปสามารถทำให้โปเกมอนกลับเป็นร่างเดิมได้นะ ใช้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเอง แล้วอันที่สองก็จะเป็นการ์ดคุณสมบัติระดับ master นะคะ ระดับ master นะ ใครอย่าเพิ่งซื้อผิดนะ มันมีสอง อันที่สองกับอันที่สามเนี่ยมันจะสีคล้ายๆกันเราต้องกดอ่านดูด้วยนะ กดตรงที่รูปของอ่ารูปของอันเนี้ยการ์ดเนี่ยอ่ามันก็จะขึ้นมาการ์ดคุณสมบัติระดับ master นะ อันที่สามจะเป็นการ์ดคุณสมบัติสีม่วง การ์ดสีม่วงเนี่ยก็จะเอาไว้รีเซ็ตคุณสมบัตินะคะของโปเกมอนนั่นเอง แต่ถ้าร่าง master เนี่ยยัง ยังอัพเอ่อการ์ดคุณสมบัติเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะ ต้องเป็นแบบระดับ master ก่อนนะ โปเกมอนต้องเป็นระดับ master ก่อนถึงจะได้อัพได้นะคะอ่าอันที่สี่มันก็จะเป็นหินทักษะลัดนะ ก็เป็นอ่าหินฟ้านั่นเองใช้ หนึ่งพัน เพชรได้ ห้าสิบก้อนเนี่ยนะ กิจกรรมวงล้อก็ยังจะเป็นกิจกรรมฮูป้าอยู่นะคะ เป็นธาตุผีพลังจิตนะ ต้องเติมสะสมให้ครบนะ ตามที่เขากำหนดให้ด้านล่างตรงนี้เนาะด้านข้างนะอ่าเติมสะสมให้ครบถึงจะได้หมุน ตามจำนวนครั้งที่เขากำหนดให้เนาะแล้วก็มีกิจกรรมแรกนะคะกิจกรรมแรกก็ยังเหมือนเดิมนะ เป็นใช้โคมไฟฟักทองในการแลกก็ชิปย่อยนะ เอาไล่เอาไว้แลกอ่าสติกเกอร์ร่าง master ของโปเกมอนต่างๆเนาะมีเครื่องประดับด้วยนะ แล้วก็บัตร max บัตร อี เอ็กซ์ พี นะคะ มีกิจกรรมรีเซ็ตนิสัยก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะมาดู skill แล้วก็นิสัยกันนะคะสำหรับน้องๆคนไหน อันนี้ของพี่ไม่ได้สุ่มไข่ได้ชิปนะ แต่สุ่มไข่แล้วมันได้ตัวมานะ มันแถมตัวมาให้นะ ก็ได้ตัวนี้ แต่ไม่ได้ปั้นเลยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมันไม่ได้ใช้เลยนะ ตัวนี้เนาะส่วนมากส่วนมากเนี่ยนิยมใช้นิยมเล่นกันก็คือยักษ์เขียวนะ ยักษ์เขียวนี่อันดับหนึ่งเลย แล้วก็รองมาก็เป็นยักษ์ฟ้าที่เป็นธาตุไฟฟ้าทำให้ติดมึนติดอะไรด้วยนะ ก็สายมันจะเป็นสาย attack ทั้งหมดเนาะ เจ้าตัว Landorus นะคะอ่ายักษ์ส้มนั่นเอง สาย attack ทั้งหมดเลย ก็นิสัยที่แนะนำก็คือ ยึดติดหรือร่าเริงนะคะสองนิสัยนี้นะ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะยักษ์ส้มถ้าให้เลือกนะคะ ให้แนะนำก็แนะนำให้เอาชิปยักษ์เขียวดีกว่านะคะ ยักษ์เขียวนะอ่ายักษ์เขียวตัวนี้นะอ่าเขานิยมเล่นกันตัวนี้เนาะยักษ์เขียวเออเขานิยมเล่นกันนะเดนิยมเล่นมากนะ เพราะว่า skill มันทำให้ติดอ่าติดมึนนะ ติดมึนด้วยด้วยเนาะ skill ของยักษ์เขียวตัวนี้นะคะ ถ้าอยากเล่นตัวยักษ์ก็แนะนำเป็นยักษ์เขียวเลยนะคะ น้องๆ นิสัยก็มันจะเป็นสาย Special Attack นะไม่มันต่างจากยักษ์ส้มนะ ยักษ์ส้มเป็นสาย Attack เนาะ ยักษ์เขียวเนี่ย ถ้าอยากเล่นยักษ์เขียวก็เป็นสาย Special Attack นิสัยที่แนะนำเลยคือโบราณนะคะ โบราณหรือขี้ขลาดนะ ถ้าจะเป็นยักษ์ฟ้าเออยักษ์สีส้มเนี่ย นิสัยก็คือยึดติดหรือร่าเริงนะคะ ถ้าให้เลือกให้พี่แนะนำเนี่ยให้แนะนำให้อ่าเอาตัวยักษ์เขียวดีกว่านะสำหรับใครที่อยากเล่นตัวยักษ์เนาะเพราะว่ายักษ์เขียวเนี่ยนิยมเล่นกันนะคะนี่เขานิยมเล่นกันมากนะเพราะโหดมากเลยนะเอาไปอยู่ในทีมบินนั่นเอง มาถึงสภาพอากาศประจำวันนี้กันนะคะ พยากรณ์อากาศเนาะ ก็พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ จะมีช่วงเวลาเดียวนะคะ ก็คือฝนตกหนักเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนั่นเองนะคะ มาดูว่ามีตัวอะไรให้จับบ้างเนาะ ในเขตระดับต่ำนะคะ ฝนตกหนักก็จะมีลิซาดอนนะคะ โกดัก แล้วก็อีวุยนะคะ ธาตุไฟฟ้าเนาะ เขตระดับสูง เขตระดับสูงฝนตกหนักก็มีเคโรมัสึนะคะ กบนินจานั่นเอง แล้วก็มีธาตุพิษด้วยนะ ธาตุพิษแมลงนะ ตัวนี้ก็ก็คูมี่นะ โคมี่เนาะ ธาตุมังกร สำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวกบนินจาก็หาจับกันได้นะ แนะนำว่าให้มีตั๋วอ่าระดับสูงเนี่ย สีส้มๆตรงเนี้ย เออ ให้มีเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันรีไม่ค่อยมาเลย ช่วงที่แล้วพี่รีไปเนาะ รีจับตัวอะไรจำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็ เออ จับนกวาย มีสิบกว่าใบไม่ออกสักตัวนะ มันอยู่ที่ดวงหรืออะไรด้วยนะ <laughs> ก็จับ คือจับแบบยากมากนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่มีสูตร มีเทคนิคแบบว่า รียังไงให้ตัวโปเกมอนออกมาง่ายๆนะ ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปด้วยนะ พี่ก็จะนำไปใช้ดู ลองใช้ดูนะ สำหรับใครที่มีสูตรแบบ รียังไงให้แบบโปเกมอนที่เราต้องการอ่ะ เออ มันออกมานะคะ ก็บอกกันด้วยเนาะ สำหรับพยากรณ์อากาศแล้วก็กิจกรรมประจำวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่น้องๆคนไหนที่มีสูตรนะคะ การรีบัตร ระดับสูงเนี่ย ให้โปเกมอนออกมาง่ายๆเนี่ย คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปบอกพี่หน่อยนะ พี่จะลองไปทำตามดูเนาะ แล้ววันนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้นะคะ ชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ